จงปลดปล่อยอดีตของคุณไปซะ หากคุณอยากกลายเป็นคนสำเร็จ ทุกท่านเคยเห็นเรือที่แล่นผ่านน่านน้ำ แล้วมันเกิดฟองสีขาวๆที่หางเรือไหมคะ มันเป็นร่องรอยทางน้ำที่เรือนั้นได้แล่นไว้ผ่านไปถูกไหมคะ ร่องรอยนี้มันไม่ได้เป็นอะไรมากไปกว่า ร่องรอยที่ถูกทิ้งไว้ แล้วเราเคยคิดไหมคะว่า คำถามที่บอกว่าอะไรล่ะ ที่ใช้ในการขับเคลื่อนเรืออยู่ มันคือพลังงาน มันคือพลังงานที่ถูกสร้างขึ้น ณ ปัจจุบัน ขณะที่เรือโดยสารหรือเครื่องยนต์ของเรือ ในการขับเคลื่อนและการทำงานเกิดขึ้น มันคือสิ่งที่ทำให้เรือลำนี้ เคลื่อนตัวข้ามน่านน้ำไปได้ไกลแสนไกล ตามเป้าหมายและจุดหมายของเรือลำนี้ต้องการจะไป คุณคิดว่ามันเป็นไปได้ไหมคะ ที่ร่องรอยทางน้ำที่เรือมันแล่นผ่านไป จะเป็นตัวขับเคลื่อนให้เรือไปได้ต่อ ไปได้เรื่อยๆ นี่เป็นคำถามที่มีคำตอบชัดเจนอยู่แล้ว และมนเองก็แน่ใจว่า ท่านผู้ฟังทุกคนก็คงจะรู้ดีว่ามันหมายถึงอะไร แน่ใจว่าคุณทุกคนย่อมเห็นด้วยแน่ๆว่าร่องรอยทางน้ำนั้น มันเป็นเพียงแค่ร่องรอยที่ถูกทิ้งไว้ มันไม่ใช่แรงขับเคลื่อนที่ทำให้เรือนั้นแล่นไปข้างหน้าได้เลย ดังนั้นจึงจะบอกว่านี่แหละค่ะ ทำไมเราทุกคนจึงจะต้องปลดปล่อยเรื่องราวในอดีตของเราออกไปซะ สร้างเรื่องราวในอดีตให้มันเป็นเพียงแค่บทเรียน มันคือบทเรียน เมื่อเรามีบทเรียนแล้ว เราทำหน้าที่แค่เรียนรู้ แต่ไม่ได้ต้องการเอามันมาเพื่อขับเคลื่อน เอามันมาเป็นตราบาป เอามันมาเป็นตัวจองจำ ตราตรึง และฉุดรั้งให้เรา ไปต่อไม่ได้ หรือท้อแท้ เศร้าใจ ห่อเหี่ยว หมดกำลังใจในการที่จะขับเคลื่อนชีวิตของเราเองเพื่อไปข้างหน้า อยากขอให้ทุกคนนะคะ เข้าใจและนำความคิดนี้ไปใช้กับชีวิตของเราเองเช่นเดียวกัน ร่องรอยใดๆก็ตาม ที่มันผ่านมาในชีวิตของคุณ มันไม่ได้เป็นอะไรเลย มันเป็นเพียงแค่ร่องรอยจากการเดินทางที่ถูกทิ้งเอาไว้ข้างหลังคุณ หากคุณคิดว่ามันเป็นเช่นนั้น คุณก็ไม่มีทางที่จะ เอาร่องรอยเหล่านั้นมาเปลี่ยนแปลงแก้ไข อะไรได้เลย เห็นไหมคะ บางคนยังจดจำ บางคนยังติดยึดฝังใจในอดีต ไม่ว่าเรื่องราวร่องรอยนั้นจะเป็นเรื่องราวร่องรอยที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ มีชีวิตที่หรูหรา มีชีวิตที่ฟุ้งฟ่า มีชีวิตที่สุขสบาย ร่ำรวย มั่งคั่ง มีคนนับหน้าถือตา หรือจะเป็นอดีตชีวิตที่ขมขื่น ลำบากยากเข็ญ มีคนดูแคลน ดูถูกเหยียดหยาม เศร้าใจลำบากใจทุกกายสารพัด อะไรก็แล้วแต่ สิ่งเหล่านั้นล้วนคือร่องรอยทั้งสิ้น เมื่อมันผ่านมาแล้ว เราไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนมันออกไปข้างหน้าได้ ถ้ามองในแง่ของเหตุผล เราทุกคนก็คงจะรู้กันดีว่าร่องรอยนั้นมันไม่ได้มีส่วนรับผิดชอบต่อสิ่งใดๆที่เรากำลังเผชิญอยู่ หรือที่เราจะไม่ได้เผชิญอยู่ก็ตาม ร่องรอยในเรื่องราวในอดีตของเรา ผ่านมาก็เป็นเพียงแค่เรื่องที่มันควรจะผ่านไป มันไม่ได้เป็นอะไรมากกว่านั้น เคลียร์หรือเคลียร์คะ ดังนั้นเมื่อเราได้เดินผ่านร่องรอยที่เราทิ้งไว้มันไว้แล้ว เราได้ทิ้งมันไว้แล้ว และเราได้เดินผ่านมันมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวในอดีตที่คุณควรจะจดจำหรือควรจะละทิ้งก็ไปแล้วแต่ คุณควรจะมาตัดสินใจว่า คุณควรที่จะละทิ้งหรือปล่อยวางมันไปได้แล้วหรือยัง เลิกตกเป็นเหยื่อของอดีตได้แล้วค่ะทุกท่านคะ เพราะอดีตนั้นมันไม่ทำอะไรให้เราเติบโตได้นอกจากบทเรียนและการเรียนรู้กับมัน แต่ถ้าคุณยังจดจำความรู้สึกเหตุการณ์ที่คุณเคยเจอมาอยู่ และให้มันมาเป็นความรู้สึกของคุณในปัจจุบัน คุณรู้ไหมคะว่ามันจะทำให้คุณอ่อนแอลงแค่ไหน และมันจะทำให้คุณรู้สึกห่อเหี่ยว พลังในตัวคุณจะโดนฉุดโดยอัตโนมัติ พลังงานอย่าลืมนะคะ เรือลำนั้นมันก็ขับเคลื่อนด้วยพลังงาน แม้มันจะทิ้งร่องรอยอะไรไว้ที่มหาสมุทรที่แม่น่านน้ำไหนก็ตาม แต่มันไม่ได้เป็นแรงขับเคลื่อน ตัวขับเคลื่อนที่ให้เรือลำนี้ไปถึงเป้าหมาย หรือปลายทางที่เขาต้องการ คือพลังงานต่างหาก แต่พลังงานในชีวิตของเรา เราเป็นคนกำหนด แต่ถ้าคุณเอาพลังงานของคุณที่กำลังจะขับเคลื่อนให้คุณไปถึงอนาคต ไม่ว่าอนาคตนั้นจะเป็นเป้าหมาย ไม่ว่าอนาคตนั้นจะเป็นความฝัน ความหวังของคุณ หรือจุดมุ่งหมายของคุณ ความสำเร็จของคุณ การเติบโตในหน้าที่การงาน การใช้ชีวิตอย่างมีความสุขของคุณก็แล้วแต่ มันต้องขับเคลื่อนด้วยพลังงานที่สูง และต้องมีพลังงานอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าพลังงานของคุณในตอนนี้ ที่คุณกำลังจะขับเคลื่อนชีวิตของคุณเพื่อไปต่อ คุณยังโดนฉุดรั้งด้วยอดีต แสดงว่า คุณกำลังตกเป็นเหยื่อของอดีต ซึ่งคนส่วนใหญ่ มักจะใช้ชีวิตจนจมอยู่กับร่องรอยในอดีตแบบนี้ล่ะค่ะ มนจึงพยายามที่จะมาแบ่งปันพวกเราและสร้างแรงบันดาลใจ และทำให้พวกเราทุกคนได้ตื่นรู้ว่าทุกท่านคะ ตื่นได้แล้วค่ะ ตื่นจากอดีต ตื่นจากเรื่องราวร่องรอยความเจ็บปวด เรื่องร่องรอยความทรงจำ ความปวดร้าว ความเครียดแค้น ความโกรธเคืองในอดีต เพียงเพราะ เราทุกคนไม่ติดยึดกับอดีต คุณก็สามารถเดินต่อไปได้ แต่คนส่วนใหญ่ชอบติดยึดกับความเจ็บปวดในอดีต ไม่ว่าจะเป็นการที่เขาเคยถูกทำร้ายมา ทั้งทำร้ายจิตใจ ร้ายทำร้ายร่างกาย ดูหมิ่นเหยียดหยาม และข้อจำกัดต่างๆ เขาเอาอดีตมาเป็นตัวตั้งในชีวิต มาเป็นเหตุ ให้เขามาทำร้ายตัวเองด้วยพฤติกรรมแบบเดิมๆในปัจจุบัน เมื่อคุณมีเรื่องราวในอดีตเป็นเหตุแล้วผลมันคืออะไรล่ะคะ ผลมันคือทำให้คุณมีปัจจุบันที่เดินต่อไปไม่ได้ ผลมันคือพลังงานในชีวิตที่คุณจะขับเคลื่อนเพื่อดึงดูดความสำเร็จ ดึงดูดความก้าวหน้า ดึงดูดการเติบโต ความสุขของคุณไม่ได้เลย ดังนั้นพฤติกรรมของคุณในปัจจุบัน ควรที่จะใช้พลังงานในปัจจุบัน และใช้แรงขับเคลื่อนที่คุณมองเห็นเป้าหมายหรือจุดประสงค์ของคุณในชีวิต หรือความฝันของคุณในชีวิตต่างหาก เพื่อมาเป็นแรงผลักดัน แต่เรื่องราวในอดีตเมื่อมันจบไปแล้ว ปล่อยให้มันจบไปเถอะนะคะ แล้วอย่ามาอ้างว่ามันสมเหตุสมผลดีแล้ว ที่จะทำให้ชีวิตคุณมาเป็นแบบนี้ เพราะชีวิตคุณเคยทำโดนตราบาป เพราะชีวิตคุณเคยถูกกระทำ กล่าวโทษคนโน้น กล่าวโทษเหตุการณ์นี้ กล่าวโทษตัวเอง ดูถูกตัวเอง กดดัน เก็บกดและ เหยียบย่ำตัวเองให้จมอยู่กับที่ ด้วยเรื่องราวในอดีต ป่าวประกาศให้ทุกคนได้รู้ว่าตัวเองได้เจอเรื่องราวโน้นนี้นั้นมา เป็นผู้น่าสงสาร เป็นผู้ถูกกระทำ เป็นคนที่ ต้องยอมรับชะตากรรมในอดีต เรียกร้องความสงสาร กับผู้คนมากมายจากเรื่องราวในอดีต คุณรู้ไหมคะว่า การที่คุณทำตัวให้น่าสงสารจากเรื่องราวในอดีต มันคือการที่คุณดูถูกตัวเอง คือการที่คุณยอมที่จะลด พลังงานในการเติบโตในความสุข ลดพลังงานในการที่จะดึงดูดความสำเร็จต่างๆ ไปจมไปอยู่ในคลื่นพลังงานที่ต่ำ ดูให้ฉันเป็นคนน่าสงสาร ฉันเป็นคนที่ ถูกโลกกระทำ ฉันเป็นเหยื่อของสังคม ฉันเป็นเหยื่อของเหตุการณ์นั้น เหตุการณ์นี้ ฉันเป็นผู้ถูกกระทำ นี่คือความรู้สึกของคุณในปัจจุบัน แต่คุณหารู้ไหมว่าสิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณทำ และพฤติกรรมที่คุณทำแบบนั้น มันทำให้คุณไม่สามารถได้รับการยกย่องจากใครเลย หรือถือแม้จะมีคนสงสารหรือเห็นใจคุณ แต่มันไม่ทำให้คุณเติบโตและก้าวหน้าที่สำคัญ มันไม่ทำให้แรงขับเคลื่อนในชีวิตของคุณเหมาะสม ที่จะเป็นคนที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต มันไม่เหมาะสมที่คุณจะดึงดูดความสำเร็จเข้ามาในชีวิตคุณเลย ไม่ว่าคุณจะอ้างตัวว่า คุณเป็นคนที่ถูกทิ้ง ฉันเป็นเด็กที่ถูกทิ้ง พ่อแม่ไม่เลี้ยง ฉันเป็นเด็กที่น่าสงสาร ฉันเป็นคนเคยติดเหล้า ฉันเป็นคนที่อยู่รอดจากบ้านที่ล้มเหลว พ่อแม่หย่าร้าง เศรษฐกิจไม่ดี เจอวิกฤตธรรมชาติ อะไรก็แล้วแต่ คุณยังไม่สามารถก้าวข้ามผ่านมันได้ แล้วชีวิตของคุณจะเจอสิ่งดีๆ ที่ดีกว่าในอดีตได้อย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณยังใช้ความรู้สึก ความทรงจำ ความคิด จมอยู่กับเรื่องราวเหล่านั้นอยู่ ไม่ว่าเทพเจ้าองค์ใด ไม่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหน ไม่ว่าใครหน้าไหนบนโลกนี้ที่เขาอยากจะหยิบยื่นความสิ่งดีๆมาให้คุณ ส่งต่อสิ่งดีๆมาให้คุณหรือแม้แต่โอกาสดีๆ ที่จะทำให้คุณหลุดพ้นจากเรื่องราวในอดีต ผลลัพธ์ในอดีตที่คุณเจอในปัจจุบัน คุณก็ไม่มีวันก้าวข้ามผ่านมันได้ เพราะฉะนั้นอยากให้คุณทุกคนนะคะ ที่ใครที่ดูคลิปนี้หรือได้ฟังอะไรคลิปนี้ อยากให้คุณได้ตระหนักว่าอดีตของคุณได้ผ่านไปแล้ว การที่คุณยังยึดติดในอดีตเอาไว้ มันไม่ทำอะไร มันไม่เพียงแต่ที่จะหยุดคุณ หยุด หยุดคุณไว้ในตอนนี้ หยุดไม่ให้คุณเติบโต หยุดไม่ให้คุณสำเร็จ หยุดไม่ให้คุณได้เปิดโอกาสในสิ่งดีๆ ได้เลย แต่มันทำให้วันนี้ของคุณเคลื่อนตัวไปข้างหน้าไม่ได้สักครั้งหนึ่ง เห็นไหมคะ ทำไมคุณบอกว่าทำไมทำอะไรก็เจ๊ง ทำอะไรก็ล้มเหลว ทำอะไรก็ไม่สำเร็จ จับกี่ธุรกิจมาแล้วก็เหมือนเดิม เป็นเพราะอะไร คุณเคยย้อนมาดูตัวเองไหมคะ เป็นเพราะคุณวางสภาวะอารมณ์ สภาวะความรู้สึก และระดับคลื่นพลังงานในชีวิตของคุณ ที่มันขับเคลื่อนคุณอยู่เนี่ย อยู่ในสภาวะไหน คุณยังจมอยู่ในอดีตอยู่หรือเปล่า ดังนั้น การที่คุณยังทำมันไม่ได้ เป็นเพราะว่าคุณยังไม่ได้รับการเยียวยาจากเรื่องราวในอดีต เพราะคุณยังอ้างถึงอดีตที่คุณจะต้องต่อสู้และยังต้องสู้กับมันหรือยังอยู่กับมันอยู่ ดังนั้นวันนี้ฝ่าฟันเรื่องราวในอดีตของคุณโดยการปล่อยมันไปซะ เก็บไว้เป็นเพียงบทเรียน ความรู้สึกต่างๆ สลัดมันออก เหลือไว้เป็นเพียงบทเรียนและประสบการณ์ที่จะทำให้มันดีกว่าเดิม โดยรักษาคลื่นระดับพลังงานของคุณให้อยู่สูงกว่าสภาวะในอดีตที่คุณเคยเจอมา เพราะเมื่อใดก็ตามที่คุณยกระดับคลื่นพลังงานของคุณสูงกว่าในสภาวะในอดีต คุณควรจะยกระดับคลื่นพลังงานของคุณสูงกว่าในอดีตเพราะอย่างไร เพราะความมั่นใจไงคะ เพราะคุณเอาบทเรียนในอดีตมาเป็นความมั่นใจว่าคุณจะผ่านมันได้ดีกว่าอดีตอย่างแน่นอน เพราะเรามีบทเรียนแล้ว เพราะเราเกิดการเรียนรู้ เพราะเรามีประสบการณ์รู้ มีแรงบันดาลใจแล้วนั่นเอง ดังนั้นเปลี่ยนจากการดูถูกตัวเอง การสงสารตัวเองมาเป็นความเชื่อมั่น ความมั่นใจ และความไว้วางใจตัวเองว่าฉันจะทำมันได้ดีกว่าอย่างแน่นอน ฉันจะทำมันได้ดีกว่า และผลลัพธ์ต้องดีกว่า เพราะฉันมีประสบการณ์ ฉันเชื่อมั่นและมั่นใจ นี่คือคุณเอาไปยกระดับพลังงานคุณขึ้นจากเรื่องราวในอดีตอย่างแน่นอน ดังนั้นนะคะ จงใช้เหตุผลเพื่อที่จะให้คุณไม่ต้องติดสภาวะอารมณ์เดิมกับอดีต จงใช้ประสบการณ์การเรียนรู้ที่ผ่านมา และบอกตัวเองว่าร่องรอยในอดีตกับการเดินทางในชีวิตไม่ว่าจะผ่านมาแล้ว สิบ ปี ยี่สิบ ปี ผ่านมาแล้วเดือนที่แล้ว ปีที่แล้ว โดนหลอกมาแล้วเมื่อสองปีก่อน เคยล้มเหลวมาแล้วเมื่อห้าปีก่อน เคยมีคนดูถูกอะไรก็แล้วแต่ สลัดมันทิ้งและปล่อยมันออกไป มีหลายคนนะคะมักจะพูดถึงวันเวลาในอดีตที่ดี แล้วเราหัวเราะเยาะหัวเราะมันได้อย่างมีความสุข มันเหมือนเป็นเรื่องตลกขบขัน แต่หลายๆคนเมื่อพูดถึงเรื่องราวในอดีต คุณจะร่ำไห้ร้องระร่ำร้องร้องไห้เรียกร้องความสงสารและเห็นใจ คุณผ่านเก็บความรู้สึกเหล่านั้นมาตลอดเวลา เพราะเหตุนี้แหละค่ะ มันทำให้คุณจึงไม่สามารถที่จะมีความสุข และไม่สามารถที่จะเติมเต็มเรื่องราวดีๆในวันนี้ได้เลย สิ่งเหล่านี้มันคือการที่คุณอยู่ในร่องรอยของการเดินทางเรื่องราวของในอดีต ดังนั้นจงมอบความรับผิดชอบไปที่อดีตว่า สาเหตุที่ทำให้คุณไม่สามารถประสบความสำเร็จหรือมีความสุขได้ในวันนี้ มันคือความรับผิดชอบในอดีต แต่คุณต้องเปลี่ยนมันออกมาเป็น เป็นอะไรคะ เป็นการรับผิดชอบตัวเองที่มากขึ้น เพราะประสบการณ์ในอดีต มันได้ถ่ายทอดและสอนเราเรียบร้อยแล้ว คุณลองจินตนาการดูนะคะว่า ถ้าเราไม่ออกมาจากร่องรอยแห่งการเดินทางในอดีต ไม่ว่าจะอดีตที่เจ็บช้ำ อดีตที่ชอกช้ำ อดีตที่เจ็บปวด ลองจินตนาการดูว่า ถ้าคุณได้บันทึกเรื่องราวต่างๆ ไว้ในไดอารี่เล่มนั้นเรียบร้อยแล้ว แล้วคุณไปอ่านมันซ้ำทุกๆวัน ทุกๆวัน คุณก็จะเหมือนกับเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์อดีตเหมือนเดิม สภาวะอารมณ์นั้นคุณก็ยังอยู่กับมันอยู่ แต่ถ้าวันนี้คุณเอาตรงนั้นมาเป็นแรงบันดาลใจ ขับเคลื่อน คำว่าแรงบันดาลใจ แรงบันดาลใจก็คือตัวขับเคลื่อน ขับแรงให้คุณมีกำลังใจ
แรงบันดาลใจก็คือใจบันดาลแรงนั่นเองนะคะ
มีแรงบันดาลใจที่จะต่อสู้และก้าวต่อไปที่สูงกว่าเดิม ทุกท่านจงจำไว้อย่างหนึ่งนะคะว่า คุณอาจจะต้องร้องไห้ทุกคืนในอดีตเวลาคุณนึกถึง แต่วันนี้น้ำตาทั้งหมดที่คุณมี มันไม่สามารถที่จะลบเลือนเรื่องราวในอดีตออกไปได้แม้แต่เรื่องเดียว แม้แต่เหตุการณ์เดียว หรือแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียว ดังนั้นหน้าที่เราตอนนี้คือทำอะไรคะ ชีวิตของคนเรา ชีวิตของคนเรา ชีวิตของเราทุกคนค่ะ เราไม่มีปุ่มรีเพย์เหมือนเทป เหมือนเอ่อการดูวิดีโอดู YouTube เราสามารถกดรีเพย์ได้ตลอดเวลา การดูคลิปวิดีโอดูสื่อโซเชียลอะไรเราสามารถดูย้อนหลังได้ แต่ในชีวิตของคนเราเราไม่สามารถกลับไปกดปุ่มรีเพย์หรือกลับไปย้อนกลับในอดีต เพื่อกลับไปแก้ไขความผิดพลาดของเราก็ดี หรือเหตุการณ์ใดๆก็ดีแล้ว แต่ชีวิตของเราทำอะไรได้คะ เราไม่สามารถรีเพย์ได้ แต่เราสามารถ refresh ได้ค่ะ refresh ก็คือการทำให้ตัวเองสดชื่น การทำให้ตัวเองมีจิตเบิกบาน การทำให้เราปล่อยวางกับเรื่องราวที่มันไม่ดีที่เราจมอยู่ในอดีต กลับมามีความสดชื่น โดยการปลุกพลังตัวเอง โดยการกระตุ้น โดยการเปลี่ยนอิริยาบถ โดยการปลดปล่อยพันธนาการในอดีต เรื่องราวต่างๆออกไป สิ่งนี้ต่างหากที่เราพึงจะทำ และ จงปลดปล่อยอดีตของคุณไปซะ ถ้าหากคุณอยากประสบความสำเร็จและอยากมีความสุข และมีชีวิตที่เติบโตก้าวหน้าไปมากกว่านี้ ดังนั้นเปลี่ยนอดีตของคุณให้กลายเป็นบทเพลง เปลี่ยนอดีตของคุณให้กลายเป็นบทกลอน เป็นรูปเพ้นท์ เป็นศิลปะ เป็นกิจวัตรบางอย่างที่ให้เสียงภายในของคุณเรียกร้องให้เราอยากทำให้มันดีขึ้น คือใช้สร้างแรงบันดาลใจยังไงล่ะคะ ใช้สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คน ให้กับตัวเราเอง และทำให้เรารู้สึกสบายใจ มีกำลังใจ ขับเคลื่อนมันเพื่อจะเดินหน้าต่อและสร้างความสุข สร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเอง พร้อมกับเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น อย่างนี้แหละค่ะ มนจึงบอกว่ามาส่งต่อสร้างแรงบันดาลใจกับชีวิตที่แหลกสลาย กลายเป็นชีวิตที่มีคุณค่าให้กับตัวเอง และเหนือยิ่งกว่านั้น สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นด้วย
ท่านใดที่สนใจอยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างแรงบันดาลใจ โดยใช้ประสบการณ์และใช้เรื่องราวในอดีต ที่จะทำให้คุณสามารถเป็นแรงสะท้อน เป็นภาพสะท้อนและสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนอื่นอีกมากมาย อยากหาช่องทางดีๆ ในการที่จะแสดงตัวตนและศักยภาพของตัวเอง ท่านสามารถปรึกษาโค้ชมน หรือมาร่วมโครงสร้างในการช่วยเหลือผู้คนกับ Ascira ได้ เพราะ Ascira สามารถให้คุณมาแสดงตัวตนและมาสร้างตัวตนของคุณให้กับผู้คนทั้งโลกได้รู้ว่าตัวคุณเองนั้นสามารถประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนและสามารถใช้เรื่องราวในอดีตประสบการณ์ ความรู้ความสามารถของคุณมาแบ่งปันถ่ายทอดเป็นความรู้ให้กับผู้คนทั่วโลกหลากหลายภาษาและไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าคุณจะเริ่มจากจุดใด เรามีกระบวนการในการ coaching มีการ training และสามารถฝึกอบรมกับพวกเราชาว Ascira ได้ เพราะ Ascira คือครอบครัวที่จะเปลี่ยนให้กับผู้คนเข้ามาอยู่ในสังคมเชิงบวก เปลี่ยนอดีตอันเลวร้ายของคุณ เปลี่ยนเรื่องราวที่ ล้มเหลว ให้กลายมาเป็นคุณค่าที่จะสร้างอิทธิพลในเรื่องของแรงบันดาลใจให้กับผู้คนไปด้วยกัน กับโค้ชมน และคุณสามารถมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง และเปลี่ยนมิติใหม่ในการสร้างรายได้ รวมถึงการใช้ชีวิตโดยการเป็นนัก motivation หรือการช่วยเหลือผู้คนอย่างยั่งยืน จงเชื่อมั่นเถอะค่ะว่าคุณค่าของคุณทุกคนมีเหมือนกัน และเราเองก็สามารถประสบความสำเร็จได้จากการถ่ายทอดเรื่องราว และใช้ประสบการณ์ของเรามาสร้างคุณค่า เพียงแต่ที่ผ่านมาเราไม่เคยเจอเครื่องมือที่ใช่ เราไม่เคยเจอแหล่งที่จะทำให้เราแปลงเปลี่ยน แรงบันดาลใจและประสบการณ์ของเราให้กลายเป็นรายได้ หรือช่วยเหลือผู้คนส่งต่อเรื่องราวดีๆนี้ให้กับผู้คนกับโค้ชมน คนคิดบวกโค้ชมน ลูกอีสานหลานย่าโม และอย่าลืมนะคะ ท่านใดที่อยากที่จะแบ่งปันและเป็นส่วนหนึ่งของเคล็ดดีๆแบบนี้ ข้อคิดดีๆแบบนี้ ซึ่งโค้ชมนทำออกมาเพื่อที่จะช่วยเหลือโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนไทย ที่เรา ผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมาย แต่หลายคนยังหาทางออกในชีวิตไม่เจอ ท่านใดที่กดติดตามและกดแชร์แบ่งปัน ขอให้พลังงานดีๆในการเป็นผู้ให้ จิตในการเป็นผู้ให้ล้วนล้วนสูงกว่าเสมอ และเป็นจิตที่ยิ่งใหญ่เสมอ พลังงานของคุณก็จะเติบโตและ ขึ้นมาสูงอยู่ในระดับเดียวกันกับคลื่นของคนสำเร็จ ฝึกฝนวันละเล็กละน้อยแบบนี้แหละนะคะ แล้วชีวิตของเราจะดีขึ้นจากการให้ข้อคิดและให้สิ่งดีๆ ผ่านช่องทางของคลิปดีๆของโค้ชมนแบบนี้ หรือคุณเองก็สามารถสร้างสรรค์สิ่งดีๆแบบนี้ได้ ก็สามารถมาปรึกษาโค้ชมนได้ตลอดนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ